ตอนกิ่งมะนาวไว้นะครับ รากออกแล้ว แต่ใบเริ่มเหลืองครับเริ่มร่วงครับ อยากรู้ว่ามันจะจะรอดไหม มาดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องไม้ที่พอเพียงนะครับวันนี้เราจะมาดู มะนาวกันนะครับจากคำถามที่ว่า มะนาวตอนกิ่งอ่ะออกรากแล้ว แต่ใบเริ่มเหลืองครับแล้วก็เริ่มร่วงมันจะรอดไหมอ่ะฮะมาดูกันเลยครับมะนาวนะครับเป็นกิ่งตอนส่วนมากนะครับกิ่งตอนถ้ามีการควั่นนะครับตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้วนะครับ นานๆไปนะครับถ้าเราไม่ตัดกิ่งมันนะครับรากออกแล้ว มันก็จะเหลืองใบจะเหลืองแล้วก็ร่วงครับนี่ครับยกตัวอย่างนะครับมาดูของผมนะครับ ผมตอนไว้นะฮะนี่ครับนี่แห้งด้วยรากออกเต็มเลยครับรากออกแล้วนะฮะ นี่นะครับให้ดูชัดๆหน่อยนะครับ นี่ครับรากออกเต็มเลยรากออกครับ แต่มันนานละผมตอนไม่นานแล้วครับเนี่ย และอ่า ไอ้ตุ่มตอนเนี่ยแห้งแห้งแล้วครับมันไม่ได้เปียกละมันดูดน้ำไปดูดน้ำหมดละ มันก็เริ่มเหลืองครับใบเริ่มเหลืองเริ่มร่วงนี่ครับนี่ อย่างนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมมองไกลๆจะเห็นชัดเลยครับว่ามันเหลือง แล้วก็ร่วงแล้วนี่ครับ นี่ครับ เริ่มร่วงแล้วครับเดี๋ยวดูกิ่งชัดๆนี่อย่างนี้นี่นี่เหลืองไปแล้วครับ อ่าอันนี้นี่ก็เหมือนกันนะครับมองไกลๆจะเห็นชัดเลยนะครับเพื่อนๆครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องถ้ามันออกรากแล้วนะไม่ต้องไปกังวลอะไรมันเราก็ตัด ไปปลูกเลยครับ ไปชำก่อนก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีเวลาปลูกก็ไปชำลงดินก่อนนะฮะไปชำลงดินก่อน เอ้ยลงถุงดำลงถุงดำไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปปลูกนะครับแต่ถ้าใครขี้เกียจละโอ้ไม่อยากชำละ ไม่อยากจะชำแล้วครับก็ตัด หน้านี้เป็นหน้าฝนครับตัดลงปลูกเลยครับไม่ต้องกลัวครับรับประกันได้ไม่ตาย นี่ครับอ่ามาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ เป็นต้นเล็กนะเป็นส้ม อ่าเป็นส้มนะครับผมตอนไว้เป็นส้มเดโกปองนี่ครับ ปลูกไว้อันนี้อาการหนักจัดเลยครับเพราะว่าเริ่มเริ่มจะย่อยละเริ่มจะย่อยแล้วครับคือนานเกินนานเกินไปแล้ว มันจะแห้งอ่าอาการนี้ก็คือตัดเลยตัดแล้วก็เอาไปปลูกเลยหรือว่าไปชำเลยครับลงดินเลยก็ได้หรือว่าจะไปชำก็ได้นะครับแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆไปมันก็จะย่อยแบบนี้ครับเห็นไหมกิ่งมันจะแห้งทีละกิ่งละกิ่งละกิ่งนะครับ แต่ถ้ามะนาวก็เหมือนกันมะนาวก็จะ มะนาวก็จะใบร่วงค่อยๆเริ่มใบร่วงไปนะครับเพราะเราตัดท่อน้ำเลี้ยงไปละ แล้วตอนนี้มันต้องกินอาหารในตุ่มตอนนะครับตุ่มตอนก็เริ่มแห้งแล้วมันนานเกินไปครับ ก็บอกเพื่อนๆเลยครับว่าตัดไปปลูกเลยหรือว่าไปชำเลยครับไม่ต้องกลัวตายนะครับเพราะว่าพืชตระกูลส้มมะนาวเนี่ยมันทนนี่ครับรากออกแล้วแต่เนี่ยรากออกแล้วดูดน้ำหมดแล้วครับแห้งแล้วครับ บางคนบอกว่าถ้าเอาน้ำมาฉีดใส่ให้ตุ้มตอนมันเปียก แล้วก็มันจะยังสดชื่นได้กลับมาได้ไหมบอกผมแนะนำนะตัดไปชำหรือปลูกเลยดีกว่าครับเพราะว่าถ้าถึงมันจะแตกใบออกมาเนี่ยมันก็ไม่โอเคแล้วครับเพราะอาหารในนี้มันน้อยละ เอาไปให้มันลงดินดีกว่าแล้วก็แล้วก็ชำปลูกเลยดีกว่าครับเนาะ นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ตายครับเพราะว่ามะนาวส้มเนี่ยทนแต่ถ้าทิ้งไว้นานๆมันย่อยไปนานๆก็ สภาพกิ่งก็จะแย่หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเพื่อนเลยว่า ไม่เป็นไรครับ แต่แนะนำให้ตัดไปปลูกหรือไปชำเลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับกับพันธุ์ไม้ที่พอเพียงครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม